สวัสดีครับ ผมอาร์จาก Flex Training Studio นะครับ วันนี้นะฮะผมก็จะมาพูดถึงท่าฝึกที่ควรเลี่ยงสำหรับคนที่ต้องการลดไซส์ขนาดเอว อ่ะหลายคนน่ะมักจะเวลาเวลาผมพูดถึงเนี่ยว่าเฮ้ยเราอยากลดเอว หลายๆคนก็จะนึกถึงท่าที่เราถือน้ำหนักหนึ่งข้าง อาจจะเป็นแผ่นน้ำหนักหรือดัมเบล แล้วก็เทตัวลงไปข้างนึง แล้วออกแรงที่เอวอีกข้างนึงเหยียดตัวขึ้นมา หรือที่เรียกว่า side bend นะครับท่านี้เนี่ยเรา feeling ที่เอวจริง แต่ผมก็จะบอกว่าไอ้ท่านี้เนี่ยแหละทำให้เอวหนาได้ง่าย เพราะอะไรผมผมต้องบอกว่าเอวหนาได้ง่ายนะเพราะว่าจริงๆหลักๆเนี่ยมันก็อยู่ที่การคุมอาหารและออกกำลังกาย อยู่ดีนะครับผม แล้วก็ถ้าเรา ฝึกหนักแต่ว่าเราไม่มีการ cardio เอาออกสุดท้ายไม่ว่าท่าอะไรเอวก็หนา อ่ะทีนี้ เราลองมาทำความเข้าใจกันว่าเฮ้ยทำไมท่า side bend มันถึงทำให้เราเอวหนาแต่ผมขอหยุดตรงนี้ไว้ก่อนผมจะมาพูดถึงเรื่องของการเคลื่อนที่ของกล้ามเนื้อก่อน ทำไมการเคลื่อนที่ของกล้ามเนื้อจึงสำคัญ เราลองนึกภาพนะครับ ถ้าถ้าฝึก bicep curl หรือหน้าแขนเนี่ยมันเป็นการวาดขึ้นจากเส้น muscle fiber มันคงไม่มีท่า bicep curl ที่ควงแบบนี้ <laughs> ถือว่ามันจะเคลื่อนที่ตามเส้นแนวของ muscle fiber อ่าทีนี้กล้ามเนื้อหน้าท้องนะกล้ามเนื้อหน้าท้องเนี่ย ที่เป็น sixpack เนี่ย ที่เรียงลงมาเป็นตับเป็นตับเป็นตับเนี่ยเขาจะเรียกว่า rectus abdominis ส่วนกล้ามเนื้อที่อยู่ด้านข้างก็จะเป็นกล้ามเนื้อของ oblique กล้ามเนื้อ oblique เนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการบิดตัวเข้าหาศูนย์กลาง แล้วก็ เอี้ยวตัวออกทางด้านนอกแบบนี้ คือคือ ง่ายๆคือเหมือนเป็นการ rotation หรือว่าเป็นการบิดตัวอะไรประมาณนั้นอ่าฉะนั้นเนี่ย เส้นหรือแนวของ muscle fiber เนี่ยมันจะมาจากส่วนของเอ่อใต้รักแร้ลากมาถึงท้องน้อย ทีนี้ เริ่มจากเข้าใจนิดๆแล้วว่าทำไมผมถึงพูดถึงเรื่อง bicep curl ก่อน เพราะว่าถ้า bicep curl เนี่ยมันเป็นการเคลื่อนที่ของเอ่อ จุดก่อต้นเข้าหาจุดก่อปลาย ฉะนั้นถ้าเราฝึกเนี่ย ในส่วนของท่า side bend เนี่ยมันคือการรับแรงกด แล้วออกแรงตามแนวแรงของมัน ที่ออกด้านข้าง ก็คือมันจะออกมาเป็นแบบนี้ อืมพอเป็นแบบนี้เนี่ยเกิดอะไรขึ้น แน่นอนเราเล่น bicep curl เราคงไม่โชว์ท่า bicep curl และแขนเล็ก นึกออกปะ นึกออกใช่ไหมเราเล่นท่า bicep curl เพราะว่าเราก็ต้องการให้มันเฮ้ยไซส์มันมัน gain ขึ้นมาว่ะมันมันดูใหญ่ขึ้น ฉะนั้นการเล่น side bend เนี่ยเยอะๆเนี่ยมันทำให้ไซส์ของ กล้ามเนื้อ oblique มันขยายออกโซนด้านนอก ฉะนั้นเนี่ยการที่เราฝึกกล้ามเนื้อ oblique เนี่ย แล้วเราไม่อยากให้เอวหนานะครับ ให้เราฝึกในลักษณะของตามแนวแรงที่เป็นการ twist หรือ rotation ก็คืออาจจะเป็น bicycle crunch twist หรือว่าตัวที่เป็นตัว rotator twist ที่เป็นเข้าไปในเครื่องนะฮะแล้วก็บิดตัวซ้ายขวา อะไรประมาณนั้นอ่า กลุ่มนั้นเนี่ย ก็จะ ไม่ทำให้เราออกแรงตามแนวตามแนวข้าง ก็คือออกแรงเข้าหาศูนย์กลางทำให้ความหนาของช่วงเอวอ่ะไม่เกิดขึ้น นึกออกไหมทำให้ความหนาของช่วงเอวอ่ะมันจะเกิดขึ้นได้ยากอืม พอเกิดขึ้นได้ยากเนี่ยมันก็ทำให้เออโอเคเวลาเวลาที่เรา lose weight เนี่ยมันก็จะเป็นส่วนเป็นทรง นะครับกล้ามเนื้อมันไม่ได้ถูกเกณฑ์ออกด้านข้างไง ไม่ได้แปลว่าเฮ้ยงั้น side bend ก็ไม่ดีสิเราไม่ควรฝึกมันก็ไม่ใช่จริงๆแล้ว side bend เนี่ยมันมันฝึกเนี่ยในแง่ของความแข็งแรงในส่วนของ core muscle หรือก็คือแกนกลางนะครับผมซึ่ง ถ้า core muscle เนี่ยแข็งแรงเนี่ยการที่จะโหลดรับ แรงประเภท vertical เนี่ยหรือการฝึกในลักษณะ แรงต้านแนวดิ่งเนี่ยจะค่อนข้าง work ก็คือ deadlift กับ squat นะครับคือถ้า deadlift กับ squat เนี่ยเราโหลดน้ำหนักเป็นแบบ vertical แต่ว่าแกนกลางมันอ่อนยวบเกิดอะไรขึ้น หลังพัง นะครับ ฉะนั้นการฝึกพวก side bend มันก็จะช่วยรับแรงกดตรงนี้ได้นะครับหรือว่า side plank หรือว่า plank ก็จะทำให้ความแข็งแรงในกลุ่มแกนกลางเราแข็งแรงขึ้น ซึ่งถ้าเพื่อนๆสังเกตดูเนี่ยก็จะรู้ว่าเฮ้ยผมไม่ได้โจมตีด้านใดด้านหนึ่งแต่ผมจะบอกว่าการฝึกอ่ะมันขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ ฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเวลาเราฝึก ไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วเราโหลดท่า squat หรือ deadlift ไม่ไหวสุดท้ายเราก็ต้องกลับมาฝึก side bend บ้างอยู่ดีครับ แต่ในกลุ่มที่คนที่ต้องการเรื่องของเอ่อรูปร่างหรือว่า performance ไม่ค่อยได้ซีเรียสมากนะครับหรือสาวๆอย่างเงี้ยก็อาจจะเลี่ยงพวก side bend ก็ได้ เราก็อาจจะไปฝึกความแข็งแกร่งอย่างพวก side plank หรือ plank ที่เป็นการโหลดแบบ static หรือว่าการโหลดแบบ อยู่กับที่ ก็ได้เช่นกันก็ไม่ทำให้ แนวด้านข้างเนี่ยขยายใหญ่ขึ้น ก็หวังว่าเพื่อนๆจะ ได้ไอเดียนี้นะครับ กลับไป ลองพิจารณาดูนะครับ ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกนะ เราฝึก side bend เราก็ได้ความแข็งแรงของกลุ่มแกนกลาง เราไม่ฝึก แล้วไปฝึกในเรื่องของ twist หรือบิดหรือ rotation เราก็ได้เรื่องของเอ่อ ทำให้ส่วนของ rectus abdominis นะครับ หรือว่ารอยรอยตัดระหว่างหน้าท้องกับช่วงเอวเนี่ยมันเป็น V-line สวยงามชัดเจนขึ้น ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะได้ประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ขอบคุณมากครับสำหรับการดูจนจบ บ๊ายบาย